สวัสดีค่ะ เรามีเก้าอี้ผู้บริหารระบบไฟฟ้ารุ่น PL-542 หรือที่รู้จักกันในรุ่น AXEL เป็นเก้าอี้ผู้บริหารระดับพรีเมียมหนังแท้ผิวสัมผัส เราออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและการใช้งานที่ทันสมัย เพื่อให้ตอบโจทย์กับการใช้งานของลูกค้า ระบบการปรับเป็น สอง มอเตอร์ค่ะ สามารถปรับเอนพนักพิงและที่พักเท้าแยกอิสระต่อกัน เพื่อให้เหมาะสมกับท่านั่งและความสบายของผู้ใช้งาน พนักพิงและเบาะนั่งทำจากเบาะนวม หุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียม ให้เกิดเวลาสัมผัส นุ่มสบาย ส่วนเบาะนั่งเราเสริมขดลวด เพื่อป้องกันการยุบตัวของเบาะ เก้าอี้สามารถปรับสูงต่ำได้ตามสรีระของผู้ใช้งาน เก้าอี้มีขนาดใหญ่ คล่องตัว
ปรับขึ้น เห็นหรือยังโอเคไหม
ฟังก์ชันเพิ่มเติมของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เรามี Type A แล้วก็ Type C สามารถเสียบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ เช่น มือถือหรือแท็บเล็ต และเก้าอี้ตัวนี้สามารถเก็บแบตเตอรี่ในตัว ปรับได้ถึง แปดสิบ ครั้งต่อการชาร์จแบตอีกหนึ่งครั้ง ใช้งานง่ายโดยไม่ต้องเสียบสายไฟ มาดูขนาดเก้าอี้นะคะ ความกว้างเก้าอี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เซน ความลึกของเก้าอี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซน ความสูงของเก้าอี้ หนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนเลยทีเดียว ทดลองนั่งสินค้าตัวจริงได้ที่ ร้านเมืองเก่าเฟอร์นิเจอร์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ มีวางโชว์และมีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ติดต่อได้เลย พิกัดร้านอยู่ถนนกลางเมืองค่ะ ไปไม่ถูก จี พี เอส มาได้เลยค่ะ เมืองเก่าเฟอร์นิเจอร์